สวัสดีครับจากร้าน EV PROSHOP นะครับ วันนี้ทางร้าน EV PROSHOP นะฮะจะพามาดูรถกระบะนะครับกระบะบรรทุกรุ่นใหญ่นะครับมาพร้อมหลังคาเลยนะครับจากโรงงานนะครับ ชื่อรุ่น BT หนึ่งพัน นะครับผม ตัวนี้คือสเปคก็คือเป็นรถ กระบะนะฮะ ยกดัมได้นะครับมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์เลยนะครับ แบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์นะครับไม่ใช่ ยี่สิบ แอมป์นะครับต้องย้ำเลยนะฮะตัวนี้ สี่สิบห้า แอมป์คือแบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะฮะ ก็คือจะวิ่งได้ระยะทางมากขึ้นนะฮะระยะทางก็อยู่ประมาณสักสี่สิบกิโลนะครับ แต่ทำไมลูกค้าอาจจะเคยเห็นว่าที่ผมเคยรีวิวนะฮะยี่สิบ แอมป์เนี่ยอยู่วิ่งได้ประมาณสักสามสิบโลละถูกไหมฮะแต่ตัวเนี้ย สี่สิบห้า แอมป์ก็จริงนะครับ แต่พอดีว่ารถเขาค่อนข้างหนักนะฮะ ซึ่งมีในส่วนของหลังคาด้วยตัวบอดี้ก็ใหญ่ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ระยะทางอาจจะไม่ได้เพิ่มมากเกินไปนะฮะ อ่าอาจจะอยู่มาสักสี่สิบโลหรือสี่สิบกว่าโลท่านเองนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เรานำเข้ามานะครับจะเป็นสองสีนะครับจะมีสีแดง กับสีเทานะครับ โอเคเดี๋ยว พามาดูแต่ละจุดเลยนะครับในส่วนของ อ่าในส่วนของหลังคานะครับหลังคาจะมาทั้งชิ้นนี้เลยนะครับ เป็นในส่วนของ คอนโซลหน้าด้วยนะครับเชื่อมมาเป็นหลังคานะครับมีที่ปัดน้ำฝนไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ ล้อสิบสองนิ้วนะครับยางขนาดใหญ่นะครับยางหน้าจะเป็น สามจุดเจ็ดห้า นะฮะยางหลังจะเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ ถ้าสังเกตล้อหน้านะครับ อ่าดูโช้คหน้านะครับอ่าเราสามารถดูโช้คหน้าโช้ครุ่นนี้จะใหญ่กว่าโช้คของ บี ที เจ็ดร้อย ที่เป็นเจ็ดร้อยวัตต์นะครับโช้คใหญ่กว่านะครับ โอเคในส่วนของ ตัวนี้นะฮะ เป็นเป็นเขาเรียกอะไรในส่วนของตัวกันชนด้านในนะฮะก็จะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่า บี ที เจ็ดร้อย นะครับ โอเคในส่วนโซนด้านหน้าก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระบะนะฮะ กระบะนะครับกระบะตัวนี้จะเป็นกระบะที่ตามสเปคนะครับก็คือเป็นกระบะเมตรห้าสิบนะครับเมตรคูณเมตรห้าสิบนะครับ นะฮะก็กระบะนี้สามารถยกดำได้เหมือน บี ที เจ็ดร้อย เลย นะครับเปิดได้สี่ด้านนะครับ จะมีตัวล็อกอยู่อ่ะเดี๋ยวให้น้องเขามาเปิดล็อกให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูนะฮะล็อกตรงไหนจะมีอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่าปลดล็อกทั้งสองฝั่งนะครับ โอเค แล้วก็สามารถยกดัมออกแรงนิดนึงนะฮะ ยกดัมขึ้นนะครับ อ่า ด้านล่างจะมี ตัวไฮดรอลิกช่วยยกนะครับ ช่วยผ่อนแรงนะครับ โอเค ในส่วนของแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่จะค่อนข้างใหญ่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ สี่สิบห้า แอมป์ จะใหญ่เลยนะฮะ ปกติไซส์ ยี่สิบ แอมป์จะเล็กกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวกล่อง control ก็เป็นกล่อง control รุ่นใหม่นะฮะ ก็เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ การขับเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเกียร์สามารถปรับได้ที่แฮนด์นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามเกียร์นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะฮะ มันจะมีสามล็อก นะฮะ เป็นตัวนี้เป็นควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือเบอร์หนึ่งจะยี่สิบกว่าๆนะฮะ วิ่งได้ยี่สิบกว่าๆเบอร์สองนะฮะ ประมาณยี่สิบปลายๆเบอร์สามก็ประมาณสามสิบกว่าสามสิบห้าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะผมเปิดหน้าจอให้ดูก่อน อ่า หน้าจอจะเป็นหน้าจอสีฟ้านะฮะ บอกโวลต์แบตเตอรี่อยู่นะครับเนี่ยฮะหกสิบห้าโวลต์ตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวอาจจะเห็นอีกแป๊บหนึ่งอาจจะเห็นโวลต์อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ฮะ หกสิบห้าโวลต์นะฮะ จะสลับระหว่างโวลต์ กับ ระยะทางนะครับ ความเร็วจะเป็นหน่วยนี้นะฮะสองหน่วยหลังนะฮะ โอเค ระดับแบตเตอรี่ก็จะมีทั้งหมด สี่ระดับนะฮะ ก็คือมันจะค่อยๆดับไปนะฮะ สีดำๆจะค่อยๆหายไปหายไปนะฮะ ถ้าเหลืออันสุดท้ายจะกระพริบนะครับผม โอเค นะฮะ ในส่วนของ อ่า มาดูในส่วนของแฮนด์นะฮะ เมื่อกี้บอกไปแล้วในส่วนของเดินหน้าถอยหลังนะครับ อ่า เดินหน้าถอยหลังก็จะตอนตอนถอยหลังก็จะมีเสียงนิดนึงนะฮะ โอเค เดินหน้าไม่มีเสียงนะครับ ก็ตัวนี้มีเปิดปิดที่ปัดน้ำฝน อ่า นะฮะ เป็นปัดไฟฟ้านะครับ โอเค นะฮะ ตัวนี้เปิดปิดไฟนะครับ แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะฮะ ไฟเลี้ยว กับ แต่นะฮะ โอเค ครบใช้งานได้นะฮะ ถ้าเป็นรุ่น บี ที นะครับ บี ที โดยปกติการบรรทุกเนี่ยนะฮะ ก็จะไม่มีเบรกที่อยู่ที่มือ เบรกที่แฮนด์จะไม่มีนะครับ จะมีเป็นเบรกที่เท้านะครับ แล้วก็เบรกที่เท้าเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เหยียบปุ๊บ เบรกเฉพาะล้อหลังนะครับ จะเบรกทั้งหมดสามล้อเลยนะครับ แต่ ใช้เท้าเหยียบอย่างเดียวนะฮะ เบรกได้สามล้อเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือเหมือนรถยนต์นะครับ กันรถไหลนะฮะ โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวก้านตัวนี้นะฮะ จะเป็น ในส่วนของเกียร์ slow สำหรับขึ้นทางลาดชันนะฮะบางทีเราใช้เกียร์ high ขึ้นไม่ไหวต้องใช้เกียร์ slow นะฮะมันจะเป็นการทดเฟือง ตัวนี้จะเป็นการทดเฟืองเพื่อให้มีกำลังมากขึ้นนะครับ นะฮะ ถ้ายกขึ้นนะฮะ ยกขึ้นนะฮะจะเป็นเกียร์ เกียร์ slow นะครับ ถ้าดันลงนะฮะจะเป็นเกียร์ high นะครับจะมีสองล็อกนะครับ ยกขึ้นเกียร์ slow ดันลงเกียร์ high การเปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งแนะนำให้จอดรถให้สนิท แล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ โอเคก็ตัวนี้กำลังเหลือเฟือนะครับขนาดใหญ่นะครับข้างหลังอ่าลืมให้ดูข้างหลังเป็นแหนบนะฮะ ข้างหลังเป็นแหนบนะครับ โอเค ถ้าจะเอาลงนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมให้น้องเอาลงให้ดู อ่องอ่อง มาเอาลงมา อ่าเดี๋ยวจะลองเอาลงดูนะฮะใช้แรงนิดนึงนะครับ เอากระบะลง โอเค ก็จะพอดีหัวเก๋งนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดกระบะให้ดูนะครับ อ่าเปิดกระบะเดียวดัมได้นะฮะแต่ถ้าต้องการกระบะพื้นเรียบเปิดสองสองฝั่งสามฝั่งเลยนะฮะ เปิดด้านข้างด้วยนะครับ โอเค รุ่นนี้นะครับ บี ที เจ็ดร้อย บี ที หนึ่งพัน นะฮะตัวกระบะไม่สามารถพับลงมาเป็นที่นั่งได้นะครับจะมีในรุ่น หกห้าศูนย์ ที่เป็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์ไซส์เล็กนิดหนึ่งนะฮะตัวนั้นเหมือนอเนกประสงค์นะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการแบบบรรทุกจริงๆใช้งานจริงจังเลยนะฮะบรรทุกได้เยอะๆ ก็ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ บี ที หนึ่งพัน หรือ บี ที เจ็ดร้อย นะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมลองลองขับให้ดูนิดนึงนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้น้องเขาเก็บกระบะให้เรียบร้อยกันนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับพอดีว่าตอนนี้ยัง ขาไม่ค่อยดีต้องใช้ไม้เท้า อ่ะ โอเค เห็นฮะ อันนี้ดึงเบรกมือไว้นะครับรถจะไม่ค่อยไป เบรกมือลงนะครับ อ่าเกียร์ high เดี๋ยวนะฮะตัวนี้จะเป็นเกียร์ high นะครับอ่าใช้เบรกเท้านะครับอ่าเบรกเท้านะครับ อ่าแล้วก็อ่าเดี๋ยวถอยดูก่อน นะครับ กำลัง กำลังรถนี่เหลือเฟือเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะทำเป็นเกียร์ slow นะครับ ดึงขึ้นมานะฮะ เร่งปุ๊บมันจะกระชากนิดหนึ่งนะฮะ อาจจะต้องได้เหยียบเบรกช่วยไว้นิดนึงนะครับเนี่ยฮะมันจะออกตัวพุ่งเลยกระชากเลยนะครับ แต่ถ้าใช้งานทั่วๆไปไม่จำเป็นต้องใช้เกียร์ slow นะฮะใส่เป็นเกียร์ high ไว้ ผลักลงมานะฮะ โอเค กำลังเหลือเฟือมากเพราะว่าตัวนี้มันเป็น มอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ โอเคนะฮะตอนนี้มีทั้งหมดสองสีนะครับสีแดงกับสีบอลนะครับผม ก็ในส่วนของเรื่องราคาโปรโมชั่นยังไงลูกค้าไปดูติดตามในเว็บไซต์ก็ได้นะครับในเพจก็ได้นะครับราคาอาจจะมีปรับเปลี่ยนนะฮะก็เลยอาจจะไม่ลงราคาไว้นะครับเพราะว่าบางช่วงเรามีโปรโมชั่นหลายๆหลายๆครั้งนะครับ โอเคแต่ราคาปัจจุบันยังไงมีโปรโมชั่นยังไงสอบถามได้นะครับติดต่อทางเว็บไซต์ได้นะครับ ตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคหรือกด ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สี่ หก ห้า หก สอง ได้เลยขอบคุณมากครับ EV PROSHOP ขอบคุณมากครับ